ไปนอนกัน
I need attachments. I'm out.
ทีมเรานะ ครับต้องได้ที่หนึ่งทั้งปีนะครับชนะทั้งปีคือวลีเด็ดของทีมเรา
Need ammo. Head toward this point. Someone has been here.
1665มาแต่ไส
ชนะเบื่อจนอยากลบเกมทิ้งเลยนะครับตาที่แล้ว ทีมเรามันโหด
โหหันไปดูข้างหลังดิ
หันไปข้างหลังเหรอคะโอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับนึกว่ามาผ้าป่ากัน สวัสดีครับตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวมันโดนเราฆ่า เดี๋ยวมันก็โดน
จะ
ดูแล้วน่าจะเป็นบุญพระป่าวันนี้บุญพระเวท
เราฆ่า
เจ้าไปแทงเขาทำไม
แน่นอน
บัดนี้
เพราะว่า
เออพี่เบอร์สี่ครับ
คนเยอะมาก
ลงที่ เดี๋ยวลงที่เดิมครับลงที่เดิมตรงนี้นะ
ที่นั่นฝนตกไหมครับ
ตรงนี้นะ
Marked a location.
พูนอะไรก็บ่มี
ค่อยๆ ค่อยๆขยับไปตาม step
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมระวัง
ตรงนี้แหละตาม step
เดี๋ยวผมระวังหลังให้โอเค
แทง
พูดว่า
ได้เลยได้เลย
ระวังโดนยิงบนอากาศนะ
โอ๊ย อันอื่นก็เป็น EWE คือกัน
ได้เลยครับตรงนี้แหละตาม step ปั๊บปั๊บเดี๋ยวเข้าหน้าบ้านให้เลยเดี๋ยวแม่นๆเลย
หน้าบ้านมีคนนะหน้าบ้านมีคนหนึ่งนะ
เอาแบบแม่น
ปล่อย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 เลี้ยงไป
แม่นๆเลย
หน้าบ้านมีคนหนึ่งนะ
ไป
ขอปืนอันนี้ได้ไหม เอาพี่ลูกจักรได้ปืนยัง เอาเอเคอยู่ตรงนี้เอา
ได้แล้วได้แล้ว จัดไป เฮ้ยพี่ชอบ
เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้า
AK เอา AK นี่แหละ
ด้านหน้าด้านหน้า
เอาเลยเอาเลยใส่เลย
ครับ
ปืนไม่นิ่งเลยวะไม่ชอบปืนนี้เลยอ่ะ
ครับ
ไปฝั่งนู้นมีคน
ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป
เฮ้ยฝั่งนู้นมีคน
เฮ้ยด้านหน้ามีคน
ค่อยไปนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
Attack the mark.
เดี๋ยวนะใจเย็นนะ โอ้ยใน scope 6ไม่เอาไม่เอาทิ้งก่อน
เอาไหนมา
เดี๋ยว scope 6มาเอานะครับ
ตาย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 หนึ่ง
สวยทูสวย สวยสวยลักบ้านหลังนี้ทูบ้านหลังนี้เข้าบ้านหลังนี้ก่อน
Marked a location.
เลย
มา
เข้าบ้านหลังนี้ก่อนมารวมกันในบ้านหลังนี้ก่อน
เบอร์สี่มาเบอร์สี่ เบอร์สี่อยู่กันไว้นะครับเกาะกลุ่มกันไว้นะครับ
มารวมอุ้ย sniper มารวม sniper คุโย sniper
เอาเลย
หน้าบ้านเลย
อุ้ย ของแท้เลย
แต่เอาก็เอาเด้อตอนนี้
นะครับ
นี่ที่ต้องการ
เอาตั้งเผื่อไว้
มันเยอะไม่มีอะไร
มารวมมารวม
เบอร์สี่คะน้องกำลังจะไประวังหลัง
มารวมกันในบ้านหลังนี้ก่อนครับ
ตอนนี้พี่เบอร์สี่อยู่ตรงไหน
ไปไป
ได้ปืนลูดแล้ว ตอนนี้
อุ้ย scope 8 scope 8
เบอร์สี่ของเรา
scope 8 scope 8
ไหน 8
เอามาทิ้งให้แล้วมาทิ้งให้แล้ว
เบอร์
ต้องการแล้ว มีคนมา
อุ๊ยตกใจ
ไปน้องกำลังไปช่วยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ
เย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อุ้ย
เอาผมโดน
คนคนคน
คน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 
Help!
โอ้ยล้มแล้วล้มแล้ว โอ้ยไม่ไปมาช่วยกันเลย พาไปเก็บของนะครับ ไม่มาช่วยกันเลยมีน้องคนเดียวนะครับไปช่วยพี่เบอร์สี่นะครับ สรุป
Sorry จริง
สรุปเราโดนเลยนะครับสองคนเรานะครับตอนนี้ ไม่เป็นไรนะครับเราก็โดดใหม่นะครับ
โย โอ้ยเฮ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 ้ย
พี่บาเกียวของเรานะครับไม่ดูแลผู้หญิงเลยนะครับขาแต่ไปเก็บของนะครับ
งานเข้าแล้วต้องขอโทษจริงๆนะครับ
เบอร์หนึ่งลงนี้กัน
ลงตรงไหนครับโอ้ลงก็ลงครับตอนนี้น้องกำลังจะไป ช่วยพี่เบอร์สี่
เดี๋ยวพานั่งรถไฟเที่ยว
มีคนมา
โอเคนะครับ
มาแล้ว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 
มีคนมาข้างหน้า
เที่ยวประจวบหรือเปล่า
เต็มเลยครูเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ตอนนี้นะครับ
ลองระเบิดนะค
ได้ตามหลัง
รูโยถอยก่อน
พี่เบอร์สี่มาแล้ว
ครูโยถอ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 ยขึ้นไปขึ้นไป
แต่เลสโซนมันลง
ไปขึ้นบนไปขึ้นบน
ก็เลยงงอยู่
ขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวผมดักอีกทางเดี๋ยวผมดักอีกทาง
หน่อย
เดี๋ยวผมดัก
ก็เหลือ
ระวังระวังระวัง
ยิงทาง
เดี๋ยวอย่าอยู่ทางนู้นนะเคียงระเบิดใส่มันนะ
ได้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  ได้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 
เลสโซนลงหัวแล้วนะครับ อ้าวทำไมพี่เบอร์สี่ยังไม่นอนนะครับทำไมนอนดึกจังเลยก่อนเราจะไปนั่งรถไฟเที่ยวกันใช่ไหมครับ
เปียก
ตอนนี้นะ
ใช่เราจะไปนั่งรถไฟเที่ยวกัน
เฮ้ยพี่เบอร์สี่ครับด้านหน้ามีสองคนนะครับ พ่อหนุ่มหน้ามนคน
มีคนมาครูมีคนมา
ไหนไหน
ด้านหน้าครับด้านหน้า อ้าวผมน้องเจ็บน้องตก
อุ้ย
มีคนมา ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเดี๋ยวเข้ามาแล้ว
น้องตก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 
วิ่งเข้ามาแล้ว
สวยครับพี่ครับ
ใจเย็นใจเย็นครูโยใจเย็น สวย
น้องตกรถนะครับ
สวย
พี่เบอร์สี่ลงมาเก็บเอาของก่อนเยอะมากเลย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เอามาแจกเราหรือเปล่า
ตาย ครูโยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ตายตายมีตัวมามีตัวมา
ไป
อุ้ยเฮ้ย sniper เอ้ยเราช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปไหน ไปไปไปน้องจะไปขี่รถไฟแล้ว
โอ้ย ไม่ทันครูไม่ทันเลือดน้อย
พี่เบอร์สี่ครับด้านหน้าครับด้านหน้า
ข้างหน้ามีคนเลยไปเลย
โอ้ยเสียดร้อยเสียดาย sniper ดิ
ร้อย
เลือดน้อยไม่ทัน
มีคนอีกอยู่หรือเปล่า
โดนเก็บแล้ว
ไป ไปใหม่ครับไปใหม่ไปใหม่
เก็บของเปล่า
ขี่รถก็ได้คิว เรามันชิลจริงๆไปเลยครับน้องอยากไปนั่งรถไฟแล้ว
เราลงตรงไหนนะครับตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมที่เดิมไหม หรือไปกับเบอร์หนึ่งเบอร์สี่
เราจะกลับบ้านเรารักรออยู่ตอนนี้รถไฟของเรา ไปแล้วนะครับ ตอนนี
เอ๊ะเหมือนได้ยิน้เสียงคนเลย
พี่แบกิวครับตอนนี้น้องได้มานั่งรถไฟชมวิวทั่วแมป เพื่อมาสำรวจสถานการณ์ กับ พี่เบอร์สี่คนสวยของเรา
สุดยอดมากเลยนะครับน้องของผม
เอ๊ะ
วันนี้รู้สึกว่าฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียส
เฮ้ยพี่แบกิว
บรรยากาศแบบนี้เราน่าจะไปตกปลาอยู่ที่หนอง
ทุกคนทุกคน เรียก เรียก เรียกรถไฟเรียกรถไฟแล้วนั่งรถไฟไปอีกบ้านหลังนึงอ่ะไปอีกปราสาทหลังนึงอ่ะเออเราจะได้ของเราด้วย
โอเคครับโอเคครับ พี่แบกิว
เรียกรถไฟเลยนะเรียกรถไฟนะ
พี่แบกิวน่าจะพูด
เออเรียกเลยเรียกเลย
สาม สอง
แบกิวน่าจะพูดผิดนะครับ
หนึ่ง
ต้องพูดว่า ขณะนี้นะครับฝนตกครับที่
เรียก
จะ
เรียกรถไฟยังเรียกรถไฟยังเรียกเลยนะ
จังหวัด
เรียกแล้วเรียกแล้ว
เรียกเลยนะ
ปริมาณน้ำ
เรียกแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวผมกำลังบินลงไปขึ้น
ฝนอยู่ที่ 32กะละมัง
กำลังบินลงไปขึ้น
54 คุถัง66ซ้อนชา
แล้วเอ้าไปขึ้นตรงบอลลูนเฉย
53 ช้อนโต๊ะ ตอนนี้รถไฟมาแล้ว
ติดบั๊กด้วยทีเนี้ย
พี่เบอร์สี่ขึ้นมาหรือยังพี่มิ้วหรือเปล่า
โอ้ 14 คน
พี่มิ้วหรือพี่
ยังมันมีของมาเอาของก่อนเด
โอเคโอเคพี่เอาเลย
เอาของก่อนเอาของก่อน
เรื่องของน้องไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เอาผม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 เอา เอาผมเอาผมเอา
<chuckles> เอาก็มา
ขึ้นรถไฟนะขึ้นรถไฟแล้วไป
มีที่ชุบไหม
ขึ้นรถไฟไปอีกปราสาทหนึ่ง
เออ
ทำไมพี่เล่นดึกจัง
ไปอีกปราสาทหนึ่ง
คนสวยเขาไม่นอนกันหรอก
ทันด้วย เพราะคนสวยเขาไม่นอน
อืม
ผมจะบอกอะไรให้นะครับเหตุผลที่คนสวยไม่นอนก็คือเขาจะนอนตื่นสวยกัน
อุ้ย อุ้ย magazine ปั๊มขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟ
มีคนไหม
มีคนปะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มีคนมีคนมีคนขึ้นรถไฟก่อน
ไปด้วย ด้วย
ขึ้นรถไฟก่อนขึ้นรถไฟก่อน
เออพี่ตื่นสวยไหมครับนอกจากจะสวยแล้วพี่ตื่นสวยไหม
ขึ้นรถไฟก่อน
พี่รู้จักคำว่าตื่น
ไม่สวย
อ๋อตื่นไม่สวยเนาะครับก็แสดงว่าพี่ไม่สวยถ้าพี่ตื่นสวยพี่คงจะสวยกว่านี้
สวยแต่ไม่สวย
โอเคครับ ไม่ใช่ตื่นสวยนะครับ
ไปครับไปอย่าลงจากรถไฟนะ
โอ้โอ้
เออพี่อยู่ตามพี่อยู่
อย่าลงจากรถไฟนะเดี๋ยว
รถไฟคู่ไหนครับ
เราจะนั่งไปสุดสายไปเอา P9D เดี๋ยวเราจะนั่งสุดสายไปเอา
น้องมี
P9D นะนี่
น้องมีอะไรจะมากระซิบ
มันยังเหลืออีกกล่องนึง
Marked a
ครับ
เนี่ยเห็นไหม
location.
พี่ วันหลังเล่นอีกไหมครับ
เห็นไหมทูเนี่ยมันยังเหลืออีกกล่องนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป เอา P9D กัน
คิดไม่ได้เลยนะครับ
อุ้ยอยากแปลงร่างเป็นไททันวะ
เป็นไงล่ะครับคุณครู ทีมเรามันโหดใช่ไหมครับ เนื่องจากเรามีคน
ใช่มากใช่แล้ว
เนื่องจากพรุ่งนี้จะตื่นสวยไม่ได้เนื่องจากพรุ่งนี้ต้องไป อบรมแต่
<laughs>
8:30ครูครับ
เราลงปราสาท
ครับแต่เช้าแล้ว
อีกฝั่งนึงนะแต่ว่าเดี๋ยวจะปะทะพร้อมปะทะแล้ว
เออคุณครู ตอนนี้ เราจะเอาที่หนึ่งอีกไหมครับ ไหนสโคปแปด ไหนสไน
ชานชาลาต่อไป
ไหนสโคปหกไม่มีเลย ไปลงไปซื้อของก่อน คุณครูครับตรงนี้ของถูกมากเลยนะ
เหรอ
ระวังรถไฟทิ้งนะระวังตกรถไฟนะ
สไนเจ็ด สไน7 บาทเหลืออีกเหรียญหนึ่งเหลืออีกเหรียญหนึ่งใครมีบ้างขอหน่อยครับ งั้นก็ซื้อสโคปแปดก่อนแล้วกันสโคปแปดแค่6 เหรียญ
เอาไปเลยนี่เหรียญเก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บเหรียญหน่อย5 เหรียญ
มีอีกไหมมี
ไปครับรถไฟจะไปแล้วนะครับ
เหรียญอีกไหม เหรียญผมไม่พอผมซื้อสโคปแปดไปแล้ว เหลืออีก 2เหรียญ
ระวังตกขบวนรถไฟนะครับสาม สอง หนึ่ง
ยัง
ไปแล้วครับ
ขึ้นหรือยัง
รถไฟออกแล้ว
ผมบอกแล้วนะครับคนสวยเขาไม่ค่อยนอนกัน
ปูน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 
จากการที่ไม่นอนจะทำให้เขาตื่นสวยบวกกับความสวยเข้าไปอีกก็จะยิ่งสวยขึ้นกว่าเดิม ทั้งความสวย
I got supplies.
ทั้งตื่นสวยมันก็จะมาควบคู่กันไป คำว่าตื่นสวยของเขา
เฮ้ย magazine เพิ่มความจุ SR อยู่ตรงไหน
เอ้ยตกรถไฟ งานเข้า
อ้าย
โอ้
อ้าวบ๊ายบายครับ
อะไรนะ
โหนสลิงมาโหนสลิงมา
โอเคเดี๋ยวหารถไฟ
บ๊ายบายครับ
ตกรถไฟเหรอ
หารถมาครับหารถมา
ตกรถไฟครับ เออน่าจะตก
บ๊ายบายครับ
เดินมาริมเมื่อกี้
ไม่ ไม่ครับไม่ครับ
งานเข้าเลย
น่าจะตกใจมุกของน้อง
เวลาเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ก็เลยตกไป
ใช่แล้ว
คนที่ไม่ตรงเวลาก็จะโดนรถไฟทิ้งอย่างนี้แหละครับ
ทั้งตก
<laughs>
ทั้งตกใจปุ๊บ
เพราะงั้นแล้ว
ทั้งตกใจความสวยของพี่เขา
เวลาเป็นสิ่งสำคัญ
ก็ทำให้ตกรถไฟไป ถึงจะตกรถไฟไปแต่หัวใจก็ยังอยู่ที่พี่เบอร์สี่
เดี๋ยวตามไป
นะครับเหลือสถานี
เออพี่ลูกจาก
สุดท้าย
ไป
ครับมี
แล้ว
แล้ว
เรา
เหรียญทองทองไหมมีเหรียญทองทองไหมผมขอหน่อยเอาไปซื้อสไน เหรียญทองครับ
มีครับมี12เหรียญครับ
ขอหน่อยครับอุ้ย
มี 12 เหรียญ
อุ้ย 12 เหรียญหรือ
ร้อนหน่อยนะ
sniper
ร้อน
มาเก็บเอาหน่อยนี่มาเก็บเอาหน่อยนี่นี่อยู่ข้างบนนี่
I got supplies.
มันไม่ใช่ดิ
นี่นี่นี่
ไหนซื้อที่ไหนอะ
มาเก็บเอาหน่อย
เอ้า มันเป็นร้านน้ำครับมันเป็นร้านน้ำครับตรงนั้นอ่ะ
มาเก็บเอาหน่อยนี่
ร้านน้ำซื้อไม่ได้
อยู่อีกข้างหนึ่งเปล่า
ไม่รู้อ่ะ ไหนผมขึ้นไปเก็บมาก่อนนะ
ไปรถไฟไปแล้ว
ทิ้งไปยังครับเหรียญอ่ะ
รถไฟจะออกเดินทางแล้ว ยังอยู่กับพี่นี่ขึ้นมาเอา
โอ้ถึงรถไฟจะไป แต่คุณฟูโยก็ยังอยู่ไกลเกิน ตอนนี้เราเผชิญหน้ากันอยู่สองคน
คุโยอยู่ไหนมาได้ยัง
คุณครูมาถึงไหนแล้ว
นี่นี่ปราสาท เดี๋ยวอยู่ข้างหน้านะพร้อมปะทะ
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ใครมาเอาไอ้นี่นี่เซลเอท
ยูบอกเลอร์
Marked a location.
เฮ้ยมีรถไฟมีรถไฟสวนทางมีรถไฟสวนทาง
มีคนหรือเปล่าครับ
เล็งเลยเล็งเลยเล็งรอเลย มีคนหรือเปล่า
มาเอา self-aid เร็ว
ไม่มี
เอาแล้วเอาแล้วครับ
ในนู้นน่ะในนู้นนู้น
เราเซลเอ็ด
เอาแล้วค่ะ
ตอนนี้ เราจะไปเอาพีเนดีกันนะครับ
โอเคค่ะ
เออพี่เบอร์สี่ครับ ทานข้าวน้ำซ้ำปลาอะไรแล้วหรือยัง
โอ้ย11 คน งานงอก11คนไหม
ไปรีบไปเปิดเอาในทีเลยครับรีบไปเปิดเอาเลย
ตายแล้ว รอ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 เลยรอเลย
เดี๋ยวใช่สไนไหมนะตรงนั้นอ่ะ
คนแห่มาแล้วนะ
เดี๋ยวผมลงไปเอาสไนก่อน
คน คนแห่มาแล้วนะคนแห่มาแล้วนะ หามุมเลยหามุมเลยนี่มีที่ซื้อของทูมีที่ซื้อของ มาแล้ววิ่งมาแล้ว
เยอะว่ะ พี่ครับระวังนะ ด้านหลังพี่ด้านหลัง พี่ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว เยอะเยอะเยอะด้านหน้าด้านหน้า
Help!
พี่ล้ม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 ด้านหลังพี่ โอ้พี่เบอร์สี่ไม่มาเลยมันจะตัวอยู่แล้วมันล้มแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
พี่มันล้มแล้วตัวที่
ใจเย็นใจเย็น
มันยิงผมมันล้มแล้ว
เออเออกำลังไปใจเย็น
สวย ชุบตัวเองขึ้นมา เนื่องจาก พี่ข้าแต่เก็บของไม่ดูน้องเลย น้องโซ้ยมันไป
เรา sorry จริง
เยอะกว่า ร้านขายของครับ
ๆนี่มาเอา self-aid อีกอันไป
โอเคโอเคผมขาดอยู่
มาเอา self-aid อีก อัน
I got supplies.
เอา scope 8
วิวมายัง
ไปอยู่แปล scope 8แล้วน้องไม่ต้องซื้อ
I got supplies.
ได้แล้วนะ โอเคขอบคุณนะคะ ร้านขายของเหรอครับอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่นี่นะเป็นร้านพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ขาย เอ้า คุณครูได้ยังสกแปด
ยัง
ยังเดี๋ยวเก็บไปเผื่อครับ มายังมายัง
ถึงแล้วถึงแล้วไหน
อยู่บองเลอร์
อ๋อ นี่แหละกำลังไปเอาของด้วย
เร็ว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 สโคปแปดจะทิ้งแล้ว
กำลังไปมีคนมา
มามามา
มีมาแล้ว
มาเอานั่งนั่งอยู่ตรงนี้ ทิ้งแล้วนะ ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
ไหนไหน
ทิ้งแล้วอยู่ข้างกล่องเห็นไหม
ได้ได้ต้องการ sniper
sniper อยู่ตรงนั้นค่ะอยู่ตรงนั้น
ตรงเนี้ยมี sniper เนี่ย
I got supplies.
เออใช่ใช่ใช่ตรงนี้นะครับ
ไหนไหน
ตรงนี้นี่ตรงทางผมเนี่ย
เฮ้ยไปเอา sniper sniper
แต่ตรงที่ mark เมื่อกี้
คุณครูต้องไปซื้อจุกปืนนะ
เนี่ย
แล้วอยู่นอกมุมหรือเปล่าเนี่ยไม่เนาะ เพื่อหาสโคปสี่หน่อย นี่หรือเปล่า
ตรงเมื่อกี้มี scope สี่
โอเคค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
โอเคค่ะ
I got supplies.
โอ้พี่เบอร์สี่คนดีของพวกเรา สุดยอดกล้วยทอดสองถุงไปเลย
ยอดอะเรา
I need attachments.
เลือกคนไม่ผิดจริงๆทั้งสวย
ใช่เราเลือกคนไม่ผิดจริงๆทั้งตื่นสวย
ทั้งเก่ง
ทั้งเก่ง เฮ้ยไม่ใช่แล้วตื่นสวยน่าจะไม่ใช่เอาแค่สวยพอ ตื่นนี่ไม่ต้อง เออพี่เบอร์สี่เข้าใจคำว่าตื่นสวยด้วยเหรอที่บอกว่าเป็นคนกทม น้องก็เป็นคนกทมเหมือนกัน ที่กลางทุ่ง
มีคนสอง
กลางทุ่งมน กลางทุ่งมนบ้านหนองยาม้าหรือเปล่า
เอ้ยมีคนมามีคนมา
อยู่บองเลอ
ไม่รู้ลองด้วย
โอ้ snipe พร้อมทำงานเลยนะครับ คุณครูขึ้นบนไม้มุมเดิมหวานเจี๊ยบนะครับ
ได้มาลองดู
เออลองดูไม่เสียหายนะครับ
มุมไหน
เติมนะครับหวานเจี๊ยบ
เราจะมุมนี้นะ
ใช่ใช่มุมเนี่ย มี snipe แล้วใช่ไหมครับ โอเคสองคน
มีแล้วมีแล้ว
สองคนเรายิง ช่วยกันคนละตัว เดี๋ยวขึ้นไม่ได้มันก็งงนะครับ
ต้องขึ้นฝั่งนู้น
ระวงปิดแล้วนะครับ
มันมีฝั่งขึ้นได้กับไม่ได้อยู่
เพราะ มีคนด้านหน้ามีคนด้านหน้า
Attack the mark.
มีคนด้านหน้าครับ มาเลยมาเลย เห็นไหมเห็นไหม mark แล้ว
นี่มันขึ้น
Attack the mark.
พี่เห็นไหม
ฝั่งนี้ได้เห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
เกือบตาย ไม่ได้หมายถึงมัน
มันบอดปะ
ไม่ได้หมายถึงมันนะผมนี่
น้องขึ้นฝั่งนี้ได้ น้องตก
ใครขาดอะไรปะจะซื้อให้
อะไรนะครับ
ขาดอะไรปะจะซื้อให้
ซื้ออยู่ตรงไหนผมจะไปซื้อเองไหมซื้อจุกปืนนะครับจุกปืน snipe มีที่ขายไหม
เออ
มีที่ขายจุกปืนไหมครับ
P9D นะครับ
มี
เสียง P 9D นะ
คน
พี่มันตายแล้ว
ตรงไหน
ยิงโดนหัวมันตัวสุดท้ายของ map มั้ง เมื่อกี้ตายก็หมดเลยเหลือแต่ทีมเรา
นี่มันขายตรงนี้
มันขายของเลอ
ต้องมาขายน้ำนี่หว่า
ใช่แล้วมันขายน้ำ
ขายอ๋อฝั่งนู้นหรือเปล่า
อีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนั้นถ่ายน้ำอีกฝั่งเนี้ยฝั่งที่ได้ P9D เนี่ยฝั่งเนี้ย
Watch out!
เนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้
เนี่ยฝั่งเนี้ย
ครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อุ้ย
ครับทั้งสวยทั้งใจดีมีความเมตตาปราณีกรุณาต่อด้วยนะครับ เออคุณครูมาได้หรือยัง
เอาอะไรไหม
4 บาทเอง
วงบีบแล้วนะครับ
จะ ครูจะเอา
เดี๋ยววงจะบีบแล้วนะครับ
อยากได้สักไออยากได้ไม่มีเสียงเหมือนกันทำไง
เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้
เก็บเสียงเหรอ
มี magazine ด้วยนะ
เอา
เอาแม็กด้วยไหม
ตอนนี้ใช้คา 98คา98
เก็บเสียง AR ไหม
โอเคโอเคเดี๋ยวผม
เอาเก็บเสียงอะไร AR หรือว่าสไน
สไนครับ
เออมันเขียนว่ายังไงนะ
มาเอามาเอาตรงผมซื้อแล้วซื้อแล้วมาเอา
อืม นี่
เอาพี่ก็ซื้อเหรอ
I got supplies.
โอ้ทำไมใจตรงกันซะเหลือเกิน
เนี่ย เนี่ยใช่ซื้อมา
I got supplies.
ตอนนี้น้องซื้อไปแล้วพี่ก็ซื้อเหมือนกัน คุณครูมาเอามาเอา มาจุกเก็บเสียงผมซื้อแล้ว
ด้ามจับ ฝาจุกให้หน่อยฝาจุกไม่ได้แล้ว
ก็ได้แล้วเนาะ
ใครเงินเหลือซื้ออะไรนะ ซื้ออะไรนะไอกระบอกมันอะกระบอกมันด้ามมันอะด้ามมันมีไหม
จุกเหรอจุกปืนเหรอ
ด้ามมัน
ถ้ามันไม่น่ามีนะ
ขอปืนนี้ด้วย
มาดิเข้ามาเอานี่ตรงจุกปืนกับ magazine เห็นได้แม็กยัง
นี่
แม็กด้าน
ยังไม่มีเอออยากได้
วงบีบแล้วนะครับ
ด้ามก็คือแม็กนั่นแหละอยากได้แม็ก
ก็นั่นแหละแม็กด้านใน
เอ้ยแต่วงไม่ไกลมากไม่ต้องรีบก็ได้ครับไม่
ไหนแม็กอยู่ไหน
โอ้ทิ้งไว้อยู่ตรงนั้นไงผมจะไประวังหลังให้กับพี่คนสวยของผม
ต้องรีบก็ได้วง
ตอนนี้ เขาก็ยืนงงอยู่ ความสวยของเขาน่าจะไม่ติดเชื้อมาให้ผมนะครับเพราะพรุ่งนี้ผมว่าจะไม่ตื่นสวย เนื่องจากพรุ่งนี้ต้องไปแต่8:30เพื่อลงทะเบียน แต่ความภาคเพียรของผมก็ยังมาเล่นเกมอยู่ ผมคิดว่าถ้าเราชนะตานี้มันก็จะเป็นอภินิหารมากเลย โอ้น้องก็พยายามตามหลังพี่เขาไปแต่ก็ ทำอะไรไม่ได้
อุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง
เออรีบไปช่วยเลยครับรีบไปช่วยเลย
โดนยิงโดนยิง
ไปยิงยิงตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกันฮะยังไม่เห็นตำแหน่งเลย
ตรงข้าม ใส่จุกปืนหรือเปล่าครับเดี๋ยวกำลังไป
เจ็บมาก
I need attachments.
ตอนนี้นะครับกำลังวิ่งไปด้วยความเร็วสูงนะครับทั้งความเร็วทั้งความดันควบคู่กันมาเลยทีเดียว เห็นมันไหมครับ
ไหนอะ
เห็นมันไหมครับ
ไม่
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ไม่เห็น
Attack the mark.
ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นไม่ได้มีเสียงไม่ได้มีอะไรขึ้นแมปเลยแต่เลือดลดงงมาก
รถไฟชนหรือเปล่า
โดนวงหรือเปล่า
ขอโดนลมก่อน
เฮ้ยใช่เหรอพี่ยืนอยู่บนราง
ไม่น่าใช่นะ
พี่ยืนอยู่บนรางแต่ว่าไม่เห็นรถไฟนะ
อ๋อถ้ายืนอยู่บนรางมันน่าจะลดปะ
แสดงว่าเล่นบอท
ใช่แล้ว
เอาเหรอ เอาเหรอไม่รู้เหมือนกันครับ
หินโดน
อาจจะมีส่วน
หินโดนบ้านหรือเปล่านะหินตกหินไททันตกใส่บ้านหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ทุกคนเข้าวงครับทุกคนเข้าวง
เออพี่แบกิวได้ยินไหมครับ เออพี่แบกิวได้ยินเสียงไหมครับ
ก็ได้ยินครับ
เออขอบคุณคำตอบที่ถาโถมเข้ามา
อุ้ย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 
พี่แบก พี่แบกิวรู้สึก
ใส่กันแล้ว
พี่แบกิวรู้สึกไหมครับเหมือนว่า รอบที่แล้วที
ดูเจอแล้วเจอแล้วข้างหน้าข้างห่น้า
มีคนใต้มาเล่นด้วย อาวี
Watch out!
โอเคโอเคน้องน้องขึ้นก้อนหินแล้วนะ
Watch out!
แต่น้องไม่เห็นตัวมันเลย
Watch out!
หลังหินเหรอครับ200 กว่าเมตรมันยิงได้
ในหมู่บ้าน
ไม่น่าถึงนะ
วิ่ง วิ่งเข้าหมู่บ้านไปแล้ว
อุ้ย เลยเลย
<laughs> เลยอะไรตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ สกลนคร เนื่องจากไม่ได้นอน ก็เลยต้องมาเล่นเกมเอ้ยยิงกันแล้วนะเดี๋ยวผมกำลังไปช่วยนะในบ้านเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่หาไม่เจอเลย
ก็เห็นเหมือนว่ามันยิงมาจากในบ้านนะครับ ตอนนี้คุณครูเข้าไปแล้วมั้ง
ใช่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 
ครูน่าจะเก็บแล้วนะคุณครูเก็บแล้ว
อุ้ยอุ้ยโดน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 
ชาร์จ
วิ่งอยู่นี่
ชาร์จยังชาร์จยังครับ
ไม่รู้อยู่ไหน
เดินในน้ำไม่ค่อยชอบไหมครับ
อยู่ไหน
เดินในน้ำมันช้ามาก
ใช่ใช่ใช่
เข้าวงก่อนไหม
อ๋อเจอแล้ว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 
ระเบิดใส่ได้ไหม
เดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เอง เดี๋ยวพี่เองไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่เอง มาเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองไอ้น้อง โดนหนึ่ง
ปลาอย่างไกล
โดนสอง โดนสาม ตายยังเขียด โดน
ได้แล้วใช่ไหมครับ
โดน ยัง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  ต่อยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไม่อยากเหยียบน้ำมันช้าครับ ไม่ได้ได้แล้วได้แล้ว
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ เจ็บ เจ็บ เจ็บตาย
ไป
เจ้าไหนเจ้าไหนอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่
ครับ
ไหน
บ้านอยู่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 บ้าน
บ้านไหนอะบ้านเต็มหมดเลย
โดนโดนโดน
เล่นมุกอีกแล้วพี่ก็เล่นมุกเป็นเหมือนกัน เดี๋ยวผมขึ้นบนดีกว่า
โดนโดนโดน
เจ้าไหนเจ้าไหนมันอยู่บ้าน
เรียบร้อยครับ
น็อกน็อกน็อก โดนหมัดไททันเข้าไป <laughs> โคตรโกงอ่ะยิงทะลุบ้านได้
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ตาย หมดแล้วหมดแล้วเข้าวงเข้าวงเข้าวง
ดูผมขึ้นมาอยู่ตรงนี้สูงจากข้าวไททันเลย โคตรโหด มุมเดิมหวานเจี๊ยบ
ทุกคนเข้าวง
แต่ต้ องเข้าวงก่อนดีกว่า
ทุกคนเข้าวงเร็วเข้าวงเร็ว
มันน่าจะมีดอกคอขี่หลังไปด้วย จะอยู่ก็อยู่ไป ส่วนน้องก็คือจะมุ่งหน้า
ปาด
เข้าสู่วง
คน ตรงปราสาทมีคนนะตรงปราสาทมีคนนะ
เขาไปซุ่มหรือเปล่าเราซุ่มไม่ถึงนะเนื่องจากทีมเรามีสไนสองกระบอกน่าจะไหวอยู่ ตอนนี้กำลังเข้าวงไปก่อน น่าจะยึดตรงเชิงเขานี้ไว้ก่อน ตอนนี้แก๊สหมดแล้ว เติมแก๊สก่อน
ตอนนี้พี่กำลังไป airdrop เพื่อได้กระสุน P90 เพิ่ม
เอาไม่เติมแก๊สให้เสยต้องยืนนั่งนั่งเติมแก๊สให้ ตอนนี้เข้าวงทัน
ชิบหายแล้ว
เข้าวงทันไหมคะ
ชิบหายแล้ว งานงอกแล้ว
เดี๋ยวขึ้น
คน ทุกคน ผมจะตายแล้วบ๊ายบาย
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
ทำไมเป็นไรอ่ะ
ไม่น่า
คนเยอะมั้งตรงนี้ดอก
โดนยิงฮะโดนยิงมันอยู่ airdrop มันอยู่ airdrop เห็นควัน airdrop ไหม
เห็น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 ขึ้นไปซุ่มอยู่ตรงนี้มุม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
บนรถไฟแต่กลัวรถไฟชน
โอ้โหอย่างเยอะ
เหมือนว่า เหมือนว่าจะยิงมาทางนู้นนะ
ปึ๊บ
เชิงเขาหรือเปล่า พวกพี่มายัง
ไปชาร์จแบตได้กี่เปอร์เซ็นต์
พวกพี่มายัง
โอเคอย่าเล่นไปด้วยชาร์จไปด้วยนะเดี๋ยวแบตเสื่อม โอเค
ไฟมาแล้ว
ตรงไหนที่มันยิงจะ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 
ใช่ใช่ใช่ พี่ระวังรถไฟชนนะ
ที่หาอยู่เนี่ย ไม่เจอ
นั่นไงนั่นไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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 
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ไหนวะ
แต่ผมก็ไม่เห็นไหม ต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง ระวังรถไฟชนนะครับ นั่นไงนั่นไง
อุ้ยอุ้ยโดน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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ต้นไม้
เจอแล้ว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 
ต้นไม้หรือเปล่า
อุ้ยโอ้โหหน้าหลังเลยวะ โอ้โหข้างหน้าข้างหลัง
อุ้ยมีคนแย่งไป
โอ้โหเยอะเกิน
อุตส่าห์เล็งใส่หัวไว้แล้ว
หน้าหลังเลยอะ
อู้เยอะเยอะเยอะตรง
หน้าหลังเลยหน้าหลังเลย
อุ้ยชิบหายแล้วคนเยอะ
เยอะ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 จัดเยอะจัด
อุ้ยอุ้ยขอนี้ก่อน
สวยสวยคุโยสวยยิงไป ซ้ำเลยซ้ำเลย สวยอีกตัวอีกตัวอีกตัว
ชิบหาย ชิบหายแล้วมันวิ่งมาทางนี้
อ๋อตกตกตก มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว ทูทูช่วยคุโยยิงหน่อยคุโยยิงได้ตัวหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ผมกำลังวิ่งนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง อีกตัวกำลังวิ่งไปหา สวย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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโดนเจ็บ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 
ครับ บนต้นไม้ต้นไม้ข้างหน้าต้นไม้ข้างหน้านั่นแหละ ยืนนิ่งๆเลยโอ้โหย
ตาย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 หนึ่ง
Awesome.
โอ้ยเจ็บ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 ช่วยหน่อย
อุ้ยสวยสวยน็อกน็อก
โดนโดน
เหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้ว
Awesome.
ทูทูไล่เลยไล่เลยเหลือตัวเดียวแล้ว
ตายเหลือสองเหลือสองระวังระวัง
โดนโดน
เอาเหลือสองเหลือสองต้นไม้ต้นไม้ข้างหน้าทู
โดนตาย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 
mark ให้เพื่อนหน่อย สวย
ไปไหนอะ
ตายแล้วหนึ่งตัวเหลืออีก
ซ้ำเลยซ้ำเลยตายแล้วตายแล้วหนึ่งเหลือตัวเดียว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 
เหลือตัวเดียวขอรับ
มันโหดนะ
ไหวไหวไหวสบาย
โอ้
ตัวเดียวนะ
สบาย
อยู่แถวนั้นเราชาร์จเลย
ไม่โหด ผมว่าอยู่ข้างบนอะ
อยู่ซ้ายมือเออตัวแถวนั้นแหละแถวเขียวๆนั่นแหละ ระวังนะระวัง
อยู่แถวข้างบนโนนนั่นแหละ ขึ้นไปบนสะพานคุ้มกว่า
โดนเหรอครับ
เออนั่นแหละอยู่บนสะพานนั่นแหละ
อุ้ย
เดี๋ยววงก็บีบมันเดี๋ยววงก็บีบมันไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไหนมันเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้
เราอยู่ในวง
เพิ่งฆ่าคุณครูไป
อยู่ใต้สะพานหรือเปล่าเอ้ยเราอยู่ในวงไม่ต้องรีบ
ไม่ใช่ว่าผม ไม่ใช่ว่าผม ไม่ใช่ว่าผมจัดการมาโดนตัวมันฆ่าคุณครูนะ
ทูทูทูระวังนะเช็คเช็คพยายามเช็คเช็คใต้สะพานด้วย
ไม่รู้อะ วิ่งเข้าวงก่อนวิ่งเข้าวงก่อน2 ต่อ 1 สู้ได้อยู่
เฮ้ยใช่ใช่ตรงนู้นไหมใช่ตรงนู้นไหมใช่ตรงนู้นไหม
ไหนอะ
ข้างบนโนนอะโนนข้างหน้าข้างหน้าเบอร์สี่อะครับต้นไม้ข้างหน้า ไม่ใช่วะเงาไม่เป็นไร ผมว่าอยู่ข้างล่างนี่แหละ เนี่ยมันอยู่ข้างล่างนี่แหละใต้สะพานนี่แหละ
ข้างสะพานเปล่า
ใช่ใช่ผมว่าใต้สะพานนี่แหละ1,000,000%
ระวังรถไฟชน
เนี่ยอยู่ข้างเนี่ยอยู่ข้างล่างนี่แหละ
ไอ้นี่ไงได้ยินเสียงคนเดิน
ใช่ใช่เนี่ยเห็นไหมมันอยู่ดูลงไปเลย
ไป
ลงไปซ้ายขวาลงไปซ้ายขวา
รอก่อนนะรอก่อนนะ
ไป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 
เฮ้ยมีคนเดิน
รอ
ไปไป
ระวังระวังระวัง
มาเลยพี่มาเลย
ไปข้างนู้นไปข้างนู้นคนละข้าง
ชาร์จกันไว้ชาร์จกันไว้ อย่าแยกกัน
แป๊บนึงอย่าเพิ่ง
ซ้ายขวาคนละข้างคนละข้าง
โอ้เรียบร้อยนะครับ
สวยสวยสวย
เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยนะครับ
โอ้
ขอบคุณนะครับกำลัง
เออ
สวยนะ
ใจ
Victory belongs to us.
เรา มี
แล้วก็ ความเป็นไปได้
เพื่อนผู้หญิงมาช่วยทั้งสวยทั้งเก่ง
ครับ
ยอดจริงเดี๋ยวคราวหน้าเราเรียกตัวมาอีก
สวยนะจริง ผมได้
Victory belongs to us.
เราได้ ใช้บริการของเพื่อน
ผมได้
ต้องเรียกเพื่อนผู้หญิงมาใช้บริการในเรื่องของ
แชทข้อความไปแล้ว คงน่าจะจำผมได้
ทีมเวิร์ก ยอดจริงๆ
สีม่วง ผมจิกแล้วล่วงเลย
เราหอมแก้มเขาหน่อย น้องของพี่เราช่วยหอมแก้มเขาทีนึง
ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ
จุ๊บ จุ๊บสองที
นอกจาก ให้แค่ใบ
จุ๊บสามที
คุณครูห้ามหอมแก้มนะครับ
We are number one.
ให้แค่บายศรีสู่ขวัญแล้วก็ปลายแก้มก็พอนะครับหอมแก้มมันน่าจะไม่ดีนะครับ ตอนนี้
เอ๊ะโอ้ยได้งั้นอ่ะ
ชนะจนเบื่อแล้วก็อยากลบเกมทิ้งเลย ทีมเรามันโหด
จุ๊บ
ถึงทีมเรามันจะโหดแต่พี่
จุ๊บ
มิวหรือพี่มินก็ยังอยู่ในโหมดคิตตี้อยู่ผมลืมชื่อไปแล้วนะครับ ที่จริงไม่ได้ลืมนะครับ
เนี่ย
แค่จำ